หนุ่มใต้หน้าใสที่หลงรักในแนวเพลงอินดี้กับโจทย์เพลงที่บอกเล่าเรื่องราวของบ้านเกิดเขาในสัปดาห์นี้ ปักษ์ใต้บ้านเรา
โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา แม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกล โอ้ต้นยางยังยืนคงทน แอนแอนตูดเลย อย่าไม่เลยปักใต้บ้านเรา ค่ำคืนนี้ยินเสียงกลองโนรา เสียงงูแววมา ข่าวว่าไม่พอจะกิน กรีดยางปากตานทำงาน
มันอิสระเหลือเกินอ่ะในการที่เขาจะทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
แม้กระทั่งท่าร้องไห้ยังเป็นท่าเนี้ย
เออเกาหลี
แบบเกาหลีมาก
ใต้เกาหลี
มันเข้ามากเลยอ่ะ
มันคือการบริหารเสน่ห์ตัวเองและบริหารโชว์ด้วยให้มันแบบแต่ละอันมันไม่เท่ากันเลยฮะมันมันมันกราฟมันสนุกมากจริงๆ
ให้รางวัลกับความพยายามและความตั้งใจของพวกเขาทั้งสองโหวตไอซ์ วี แปด และ Bright วี ห้า
ใต้วันนี้ยังมีแต่พ่อและแม่ กลับไปช่วยดูแลกันนะปักใต้บ้านเรา